คุณอยากรู้ไหมถ้ามิโนทอร์สู้กับพระจากวัดเสาลิ้นจะเป็นยังไงไม่อยากรู้เว้ยเนอะ งั้นก็ซูเปอร์แมนสู้กับทวยเทพล่ะ เนอะอันนี้ก็ไม่อยากรู้เหมือนกันโอเคงั้นเด็กแว้นปะทะกับรถสิบล้อล่ะ เอานี่เอานี่แหละนี่แหละนี่แหละล้อเล่นคู่นั้นไม่มีหรอก วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Totally Accurate Battle Simulator นะเป็นเกมจำลองการรบซึ่งวิธีเล่นก็ง่ายๆเลยครับทุกคนก็จัดกองทหารอย่างละ2ฝั่งแล้วก็มาสู้กันมาทุกคนวันนี้นะผมจะมาเล่นในโหมด sandbox กันนะ มาเรามาถอดสมองเล่นกันเถอะ เกมชิวๆอย่างนี้ด้วยฝั่งสีแดงอ่ะผมจะเริ่มเอาเป็นมนุษย์ที่มีสมองลิงแล้วกันนะคือคนจากยุคหินนั่นเอง มา ต่อไปนักขว้างหินแล้วก็เอาอะไรเพิ่มเนี่ยออนเมด หมอผีเหรอหมอผีสมัยก่อนเหรอ ช้างมาด้วยเลยปะ ส่วนฝั่งนี้เราฝั่งสีน้ำเงินเราจะเอาเป็นแบบตัว OP เลย เอาเป็นทอดีกว่า ไม่เอาเป็นรถถังดีกว่า เรามาดูกันว่ามนุษย์จากแบบ 2,000 ล้านกว่าปีถึงไหมวะ สู้กับรถถังจะชนะไหม ดูเลยแมงมอสสู้มันแมงมอส อ้าวดูเหมือนว่ารถถังก็ยังแพ้แมงมอสแฮะ งั้นผมจะเอา ทีมแบบแฟนตาซีเลยอะทอวิสาดเอาชาวบ้านนางโง่ไปแล้ว แล้วก็เอาซูเปอร์สุดยอดชาวบ้าน ไป โอ้โหไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้ ไหนโอ้โหชาวบ้านเราดีดมากเลยอะซุปเปอร์ชาวบ้าน ฝั่งสีน้ำเงินชนะทุกคน โอ้โหโกงเกินพี่ชายเก็บหมดไหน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 ผมลองแบบเอาชาวบ้านคนเดียวดิไอ้ซุปเปอร์ชาวบ้านเนี่ยมา ลุยโอ้โหไปแล้วโอ้โห OP จาดพี่แก OP จาด ว้ายนี่มันวันในการทำลายล้างนี่มันไม่ใช่การต่อสู้แล้วทุกคน นี่มันเป็นการแบบ ล่าอยู่ฝ่ายเดียว สีน้ำเงินชนะโอ้โห โกงเกิน ไม่ยอมไม่ยอมเราจะเพิ่มกำลังของฝั่งนี้กันเอาอันนี้ออกหมดเลยได้เวลาวิวัฒนาการสู่ยุคกลางแล้วล่ะ ไปเลย เราคนถือเคียว แล้วก็อะไรวะเนี่ย เอาว่าเป็นอะไรก็ช่างเถอะไปเลยเราผู้ใช้อีกา แล้วก็เอา คาวิ่งไปด้วยกัน มา โอ้โห นี่มันการลุมยำเละอยู่ฝั่งเดียวนี่ว่ะ สู้ไม่ได้เลยเหรอเพื่อน อยู่ไหนวะโอ้เร็วเกิน โอ้สโลว์หน่อยดิ ดูมันไล่เก็บเรียงตัวคนเลย ปึ๊บ ไหน ไหนเราขอดูมุมมองเขาบ้างนะตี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  ต่อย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  ผมจะมาหัว เสียเงินยังชนะเหมือนเดิมอะ ไร้เทียมทาน มาครั้งนี้เราเอาแบบฝั่งนี้แบบตึงๆกันเลยนะทุกคนนะ109คนสู้กับ ซุปเปอร์ชาวนา ไหวไหมเอ่ยโอ้อันนี้แปลงร่างแล้วว่ะทุกคน เราลองสิงร่างตัวนี้บ้างวะ spacebar ใช้ skill เลยเนี่ย โอ้อ้าว ทีเดียวตายเลยเลย โอ้มาเจ้า ไหวไหมเอ่ยไหวไหมซุปเปอร์ชาวนาเรา ไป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 ลุยลุยลุย โอ้โอ้ชิดชิด ไหนวะนอนกิ้งตายแล้วเหรอ อ๋ออยู่นู่นเหรอ เก็บหมดไหมไหวไหมไหวไหม ไหวไหมตายตาย เฮ้ยตึงมือว่ะครั้งนี้ตึงมืออยู่บ้างว่ะ ตายไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยโอ้เฮ้ยมันยังพลิกกลับมาได้ว่ะ อะไรฟิวไปนู่นแล้ววะเนี่ย หายไปไหนวะ เอ๊ะ ตายแล้วเหรอยังนี่หว่าโอ้ รู้สึกว่าโอเค ฝั่งสีน้ำเงินก็ชนะเหมือนเดิมเลยนะอ่ะเดี๋ยวครั้งนี้เราลองเปลี่ยนเป็นแบบตัวอื่นบ้างเอา Death Bringer นี่ดิผู้นำพาความตายเหรอแล้วก็เอา Shadow Walker เอา Raptor Rider ดิ มา โอ้แหลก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 โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโน้ตบุ๊กผม my laptop is a broken ไหวไหมเพื่อนไหวไหมไหวไหม slow โอ้เราไม่หมดอ่ะผมลองสิ่งคนนี้บ้าง ปึ๊บ ลุยเลย เฮ้ยสีแดงชนะว่ะครั้งนี้มาครั้งนี้เราลองรถถังปะทะกับมิโดทอบ้าง เพื่อมีวัน dungeon แตกทุกคนจะได้สู้ได้ โอ้ยิงยิงไหวไหม โอเคพวกเรารอดแล้วล่ะทุกคนถ้ามี dungeon break เกิดขึ้นแถวนี้เรามีรถถังอยู่ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องให้ถึงมือซองกินบูจัดการหรอก ครั้งนี้เป็นซุดสู้กับผู้ใช้สายฟ้าเหมือนกันนั่นก็คือทอ ปึ๊บ มา ลุยมันเลยซุดคุณเป็นเทพสายฟ้าไม่ใช่เหรอ ทอ อ่าฮ่า เอ้ยทอชนะว่ะเรียบร้อยเลยตายเหมือนในหนังเลย ครั้งนี้เราลองใช้ไอ้เก้งมวยอ่อนบ้างไอ้เก้งนักมวยกับ ลิซ่าร์ด การโจมตีเวทกับกายภาพฝั่งไหนจะชนะ ลุยเลยโอ้โหตาย โอ้ดิ้นเลยอ่ะ โอ้รู้ผลแพ้ชนะมั้งเนี่ยลุยเลยไอ้เก้ง เรียบร้อย เวทมนต์ชนะกายภาพครับทุกคน ผู้นำพาความตายสู้กับซามูไรจากญี่ปุ่น มา ลุยเลยลุยเลยซามูไรได้เวลาสิงร่างแล้ว ฟัน อย่าเพิ่งตายเอื้องือ โอ้ลุกขึ้นไม่ได้เลย ไปเลย นิ่งไปแล้วอ่ะ อ้าวซามูไรจากญี่ปุ่นชนะทุกคนสีน้ำเงินชนะครับ Berserker ปะทะกับ Necromancer ไหนโอมโดดไปแล้วโอ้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 เละ โอ้ไม่ได้โน้ตบุ๊ก ไหน Necromancer Necromancer อัญเชิญวิญญาณมานะ เรียบร้อยเลย Necromancer ชนะสีน้ำเงินชนะจบไปอย่างรวดเร็ว ในขอลองกระดูกยักษ์สู้กับยักษ์น้ำแข็งหน่อยสิ มาละโอ้โหยักษ์น้ำแข็งปล่อยไอความเย็น กิวตันแข็งเลยอ่ะ ไหวไหมเพื่อน ไหวไหม โอ้โอ้กระดูกอ๋อกระดูกบนแล้วอ่ะ เคี้ยวอร่อยเลย ไหนขอลองดิโอ้มี3 skill เนี่ย ตี ตีซ้ายหมัดซ้ายหมัดขวา spacebar ปล่อยไอ้น้ำแข็ง ขี้หักขี้ปากอะไปกินขี้ปากไปเอา ไหนไหนอ่ะลอง skeleton บ้างดิ ปึ๊บ อุ้ยอย่ายอมแพ้ skeleton ตัวสุดท้าย ตายเฮ้ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ย ดูสูสีกันอยู่นะ แต่ดูเหมือนว่าฝ่าย skeleton ของผมน่าจะแบบ สู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่โดน CC stun ตายหมดแล้ว ไหวไหมเอ้ยเพื่อนไหวไหม เรียบร้อยเหลืออีกตัวหนึ่งหรืออีก2ตัวเอาติดต้นไม้เอา ฝ่ายยักษ์น้ำแข็งเป็นฝ่ายชนะเอง ฝั่งขวาผมจะเอาแบบเป็นพลปืนกลกับพลปืนใหญ่แล้วก็นักรบซามูไรนะ1คน ส่วนฝั่งซ้ายว่าจะเอาเป็นทีมคาร์บอยแล้วกันนะ เอามาเยอะๆเลยปะ ยี่ห้าแล้วก็มนุษย์กระบองเพชรตัวอะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วก็ตัวปาระเบิด เอาคนคุมเมืองมาด้วยอะ แล้วก็เอาเดดอาย ลุย ลุย โอ้โอ้ชีต เอาพลปืนใหญ่ตายหมดเลยเหรอ What เอาฝั่งแดงชนะแบบขาดลอยเลย ครั้งนี้เป็นความดีปะทะกับความชั่วบ้าง ลุย โอ้ โหเอฟเฟกต์โอ้เอฟเฟกต์โอ้โห โอ้โห ไหนอันนี้อะไรเนี่ยเบอร์คิลี่เราไปล่างโอ้หมื่นจาด โอ้โอ้โอ้แหลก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 โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้แหลกไม่ไหวแหลกไม่ไหวโอเคดีขึ้นละดีขึ้นละ โอ้ ฝั่งความดีชนะนะฝั่งสีน้ำเงิน มาเกมสุดท้ายละครั้งนี้ผมไม่ยอมผมจะเอาไอ้ซูเปอร์แมนนี่ลงให้ได้ฝั่งนี้ผมก็ใส่ไปหลากหลายทีมหลากหลายตัวละครเลยนะเนี่ยไปเราลองไปดูกันดีกว่ามันชนะไหม ลุยเลยโอ้โอ้โอ้โหเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ ฉีดฉีดโอ้โหโอ้โหรถถังไม่เหลือละรถถังเหลือคันเดียวละอ่ะ โอเค ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เอาว่ะ top form เหมือนเดิม ตาย <laughs> โอ้ชิต โอ้กองกำลังที่ผมภาคภูมิใจอุตส่าห์นั่งคิดมา ไม่ไหวกันเนี่ย เฮ้ยไหวว่ะทุกคน สีน้ำเงินชนะ โดยผู้ที่สังหารซูเปอร์แมนได้ก็คือ วิสาธรรมดากับไปของเขา โอเคก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วทุกคนนะเป็นไงสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยช่วงนี้ผมก็เบื่อเกมผีอ่ะก็เลยว่าลองหาเกมอินดี้อะไรเล่นแบบถอดสมองเล่นดูดีกว่าก็มาเจอเกมนี้นะทุกคนนะ มาถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะถ้าใครดูคลิปจบแล้วก็คอมเมนต์ไว้เลยว่าแบบพี่ผมดูคลิปจบแล้วหรือมีเกมมาแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้นะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า